สวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กับบ้านไหนครับตอนนี้
บ้านโนนตะกลางค่ะ
โนนตากลาง
จ้ะ
โนนตากลางอยู่ตำบลอ้ายครับ
ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงค่ะ
สงสารพลสูงโคราชเองครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับน้ำมันปลอปลอเขาเรียกอะไรน้ำมัน <laughs> ปิ่มปิ่มเนาะก็ทางอันนี้ก็ทางไปบ้านโนนตากลางข้างหลังก็
จ้ะ จ้ะ
จันอัด จันอัดเป็นไงทางเป็นไงจันอัด
ข้างหน้าก็จะมีท่วมอยู่จ้ะ
มีถ่วมดา
จ้ะ
รถเหล็กรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่
ไปได้ค่ะไปได้ยังไปได้อยู่
ยังไปได้อยู่เนี่ย
จ้ะ
มันไม่ขึ้นทอไอเสียเนี่ย
ไม่คืนไม่คืนจ้ะเนี่ยยังมาได้เลยจ้ะ
ไม่ขึ้นทอไอเสีย เนี่ย
จ้ะ
<laughs> มันไม่ขึ้นได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้น้ำนี่จะถามยังไง มันมาได้จักวันจักวีนะครับพอที่เขาปล่อยมาเนี่ย
น้ำมันเพิ่งมาขึ้น
นี่ที่น้ำ ได้จักวัน2 วัน 3 วัน
ประมาณ 3 วัน
นี่
จ้ะ
มันฮึบฮึบฮึบมา ตอนนี้
เมื่อวัน ที่2 วันที่ผ่านมานี่ขึ้นประมาณวันละคืบ
วันละคืบ
จ้ะแต่ วันแรกนะขึ้นประมาณศอกหนึ่ง
ครับ
จ้ะเพราะหนูจะทำเครื่องหมายไว้ไง
อ๋อ
หมู่บ้านอยู่ตรงนี้หนูต้องคอยเช็คระดับน้ำไว้
อันนี้เลี้ยงงัวดา
จ้ะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไร
เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวอย่างเดียวจ้ะ
แต่นี่ถ้าเกิดน้ำมันถ้ามันขึ้นมา
จ้ะ
เคยปี54มันสูงหลายไหมแล้วมันส่งผลกระทบต่อบ้านเองไหม
ท่วมถนนจ้ะ
อ๋อเสียงเขาจังอ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่มีถนนคอนกรีต
อันนี้ ครับ
เป็นถนนดินมันยังต่ำ
อันนี้บ้านจากหลังครับ
ในโซนตรงนี้3
ตรงนี้
หลังจ้ะ
ตามหลังมีพี่อะไรครับเนี่ย
จ้ะพี่เสาจ้ะ
พี่ชื่อพี่เต๋า
พี่เสาจ้ะพี่เสา
พี่เสานี่พี่อะไร
พี่ทาจ้ะ
ทา
ชื่อนา
ทา
ทาทา
ชื่อทา
ทาทาจ้ะ
ก็ตอนนี้ลองเหมือนกับต้องเฝ้าระวังเนาะ
ทายาหรือยัง จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
ก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรเท่าไหร่เนาะใช่ไหม
ก็มีอะค่ะถ้าหากว่ามันท่วมมากๆกลัวว่าถนนอะไรจะขาด เราก็จะสัญจรลำบากไหนจะต้องไปหายาให้งัว
ก็ต้อง นี่คนก็สัญจรไปมานะนี่ครับ
จะมาได้อยู่ท่วมถึงไหนแล้วลุง
นี่น้ำก็ ถ่วมมีเลยเอา
ผมมิดแล้ว
<laughs> ผมจะ
ท่วมหน้าเข่าแกจ้ะ
ถ่วมนาเขาแล้วผมจะกล้าไปนี่
ไปได้ไปได้น้องไปมาได้พี่ก็ไปได้จ้ะ
<laughs> นี่ โอเคครับ
นี่เขาก็มาจากในเมือง
อันนี้ก็น้ำมันกำลังไหลมาหึมๆใช่ไหม
จ้ะ
มันเข้ามาจากตำบลด่านจากเนาะ
จ้ะเขาว่ามาจากห้วยกองแก่ง
ใช่ไหมข้างหลังนี่ใช่ไหมหลังดอนเท้านี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมที่ดอนเท้าแล้วก็มันก็มาตะข้อตะเคออะไรก็มาเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่จ้ะ
น้ำมาเป็นแพเนาะเป็นแถบแล้วก็เป็นหงมาแผลบๆมา ตอนนี้ก็อาจจะรอดูเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
โอเคครับ มีอะไรฝากบอกไหมครับ เดี๋ยวนะฝากมีอะไรฝากบอกไหม
ฝากบอกอะไรดีล่ะ
บอกเรื่องน้ำเรื่องท่าบ้านเอง ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหา
ยังค่ะยัง
เนาะมีปัญหาก็รอดูท่าที2-3
จ้ะ
วัน
จ้ะ
โอเคครับขอบคุณข้อมูลดีๆครับกับพี่
พี่สาวค่ะ
เสา กับ
พี่ค่ะ
พี่ทาจ้ะ
พี่ทาครับนี่ของแท้ครับ1 2ครับขอบคุณครับวันนี้วันที่17 กันยายน68ครับช่วงประมาณ 5-6 โมงเย็น5 โมงกว่าๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ